ที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ที่สวน อบจ. จังหวัดเชียงใหม่ เปิดตัวหงส์ขาวและหงส์ดำ ในอ่างเก็บน้ำหนองเขียว ประชาชนที่ไปเดินออกกำลังกายต่างเซอร์ไพรส์ และช่วงสายวันเดียวกัน เป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว หลังจากอ่างเก็บน้ำหนองเขียวภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาเชียงใหม่ หรือทั่วไปมักจะเรียกว่าสวนสาธารณะ อบจ. ติดกับถนนสายคันคลองชลประทาน หลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 120 ไร่ ต่างต้องสะดุดตาเพราะอยู่ๆ ก็มีหงส์สีดำจำนวน 8 ตัว และหงส์สีขาวจำนวน 2 ตัว ว่ายอยู่ภายในอ่างเก็บน้ำ เรียกเอาเซอร์ไพรส์อดใจไม่ไหวต้องยกมือถือเข้ามาถ่ายภาพ ถ่ายภาพรีวิวลงโซเชียล ทำให้เริ่มทยอยเข้าชมน้องหงส์ดำและหงส์ขาว ซึ่งความน่ารักของน้องหงส์ดำและหงส์ขาวที่ว่ายไปมาอยู่ริมสระให้ชมอย่างใกล้ชิด ถ่ายภาพรีวิว โดยไม่ตื่นตระหนก ยอมให้เข้าใกล้ และซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กำลังเตรียมบ้านให้น้องหงส์ดำและหงส์ขาว พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ดูแล ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาเชียงใหม่ โดยทั่วไปมักจะเรียกว่าสวนสาธารณะ อบจ. เชียงใหม่ ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน